สวัสดีค่ะ Chocolamelon ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่อง Hypnosis Mic Mochikororin Extra Wardrobe 02 กันนะคะ Mochikororin เซตนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 18 คนค่ะ เป็นชุดซีรีส์ Extra Wardrobe นะคะ รอบแรกเขาจะขายที่มารุอินะคะ แต่ว่ารอบนั้นน่ะเรากดสั่งซื้อไม่ทัน แต่โชคดีที่ทางอนิเมตเอามาลงขายอีกรอบนึง เราก็เลยได้ซื้อผ่านทางอนิเมตเจแปนมาค่ะ ก็เราก็ซื้อมาทั้งหมด 18 คน 18 ก้อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องกันค่ะ โอเค เราก็จะมาเริ่มจากกล่องนี้กันนะคะ กล่องอิเคบุคุโระกับโยโกฮาม่านะคะ เริ่มตั้งแต่เปิดกล่อง ว้าว นี่ค่ะมีทั้งหมด นี่ก็จะมีทั้งหมด 6 กล่องนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดฝากล่องเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาลองเดาลำดับการออกกันค่ะ จากที่เราเนี่ยเป็นคนที่มีดวงกับ Buster Bro มาตลอดนะคะ เราเดาว่าคนแรกที่จะมาเนี่ย น่าจะเป็นอิจิโร่จังค่ะ คนที่สองเป็นซาบุจังค่ะ คนที่สามก็น่าจะจิโร่จัง แล้วก็เป็น MTC นี่น่าจะเป็นจูโตซัง พี่สมาร์ทแล้วก็ริโอจังค่ะ ตามลำดับ งั้นเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า เริ่มจากกล่องแรกกล่องนี้ หนึ่ง สอง สาม จัง <laughs> ได้อิจิโร่จังจริงด้วย อิจิโร่จัง ได้อิจิโร่จังค่ะ กล่องแรก น่ารัก เดี๋ยวเราแกะก่อน อิจิโร่จัง อิจิโร่จัง โอเค กล่องที่สองนะคะ อ่ะ จิโร่จัง จิโร่จังค่ะ จิโร่จังนะคะ เราแสดงว่า อันนี้มันเรียง อุ๊ย หล่น <laughs> แสดงว่า อันนี้มันเรียงตามลำดับหรือเปล่าเนี่ย แบบได้ อุ๊ย หล่น ขอโทษ จิโร่จัง เป็น อิจิโร่ จิโร่ ซาบุโร่ หรือเปล่าคะ นี่ จิโร่จัง จิโร่จัง กล่องนี้ได้ซาบุโร่ขึ้นมา นี่แสดงว่ามันเรียงจริงนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย เห็นหัวสีดำๆปะ อ่ะ จูโตซัง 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 เอ้ยเอ้ย น่ารัก มือเล็กจังดูสิ มือเล็กมากเลย น่ารักจังเลย จูโตซังจะ ป่ามุมิตลอดเลยอะ จูโตซังอุ้ย ดูแบบดูคางยาวไหมอ๋อไม่ใช่ตรงนี้เป็นคอ จูโตซัง จูโตซังค่ะ ต่อไปนะคะกล่องนี้ ตอนแรกเราเดาว่าเป็นจูโตซังใช่ไหม อะเมียวจัง เมียวจัง เมียวจังค่ะเมียวจังน่ารัก น่ารักมากเลยทุกคนต่อแตะ มีความใช้เสียงสอง แกะก่อน ว้าย น่ารักดูสิ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ น่ารัก น่ารักมาก ใส่หมวกด้วยน้องใส่หมวกด้วยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยครับเด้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  <laughs> น่ารัก น่ารัก กล่องสุดท้ายพี่สมาร์ทไงเลย มาค่ะกล่องที่ เท่าไหร่แล้วนะกล่องที่5 1 2 3ถึงถึง ถึงว้ายพี่สมาร์ทมาก่อนซาบุจังมาที่หลังเฉยเลย <laughs> ปกติเราจะดวงซาบุจังอยู่นะเนี่ย จ้าพี่สมาร์ทค่ะ น่ารัก รอบนี้แสกกลางนะคะเปิดถึก น่ารักจังเลยนี่พี่สมาร์ท <laughs> น่ารัก น่ารักจัง น่ารักจังเลย มา ต่อกล่องสุดท้ายนะคะซาบุจัง 1 2 3ตั้งอุ้ย จัง ซาบุจัง ซาบุจังค่ะ เอ๊ะซาบุจังน่ารัก ซาบุจังค่ะ จัง น่ารักจังเลย <laughs> น่ารักจังเลยน้องๆค่ะและนี่ก็คือโมจิโคโรลินกล่องแรกของเรานะคะอิเคบุคุโระกับโยโกฮามะค่ะ เรามาต่อกล่องที่2กันเลยค่ะกล่องที่2นะคะจะเป็นกล่องนี้ค่ะชิบุย่ากับชินจูกุนะคะ เปิดกันเลยดีกว่า นี่ก็มีทั้งหมด6กล่องเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องนี้นะคะ เราก็จะขอเดาลำดับว่า เดาไงดีนะ ปกติแล้วอะเวลาเราสุ่มอะไรเราจะได้ มาเทนโล บ่อยกว่าชิบูย่านะ แล้วตอนที่เราสุ่มฮิปไมค์ครั้งแรกอะเราสุ่มแล้วได้เซนเซนะคะ ดังนั้นเราจะเดาว่าคนแรกที่จะมาคือจากุไรเซนเซ แล้วก็ ฮิฟูมินก็ออกบ่อย เราก็เดาว่าคนที่สองนั้นเป็นฮิฟูมิน คนที่สามเป็น ใครดีนะ รามุดะละกัน รามุดะ แล้วก็คนที่สี่เป็นเกนทาโร่ แล้วก็เป็น โดโปะ แล้วก็ไดส์ค่ะ งั้นเรามาเริ่มเปิดกล่องกันเลยดีกว่า มา กล่องแรกนะคะ กล่องแรก หนึ่ง สอง สาม ปั๊ม อ่ะ รามุดะ รามุดะ น่ารักมาก อุ้ยเราชอบสีผมรามุดะมากเลยอะ ดูสิ สีผมน่ารักอะมีไฮไลท์นะ แล้วก็มีมัดจุก น่ารัก <laughs> อมลูกอมด้วย น่ารักมาก ไหนขอแกะสิ นี่ค่ะ รามุดะ น่ารักมากเลย อันนี้มือเหรอ น่าจะมือแหละ <laughs> น่ารักดูอมลูกอม แล้วก็มีมัดจุกนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์ผม น่ารัก น่ารักมาก รามุดะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กล่องที่สอง กล่องที่สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม จ้ำ อ่ะ เซนเซ <laughs> วางรามุดะคู่กับเซนเซเป็นไรไหมเนี่ย <laughs> เซนเซค่ะ น่ารัก <coughs> เซนเซค่ะ เซนเซรู้สึกจะตัวยาวมากเลยนะ หรือว่าเราคิดไปเอง น่ารัก น่ารักจังเลย <laughs> ทำหน้า น่ารักอะ ชอบ อ่ะ ต่อไปกล่องที่สามค่ะ กล่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม จัง อ่ะ ฮิฟูมิน ฮิฟูมิน น่ารัก ฮิฟูมิน ฮิฟูมินค่ะ <laughs> น่ารักจัง ทำปากมูมิเหมือนจูโตซังเลย <laughs> น่ารัก ฮิฟูมิน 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 <laughs> น่ารัก น่ารักจัง <laughs> น่ารักอ่ะ เอาต่อไปกล่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม จ้ำ อ่ะ โดปโปจั ง นปจินนี่ มาเทโลออกครบแล้วเห็นไหมเราบอกแล้วเรามีดวงกับมาเทโล <laughs> จางนปจินนปจินไม่เห็นมีแก้มแดงเหมือนคนอื่นเขาเลยลูก ดูสิ ดูสิโดโปมีแต่ขอบตาไม่มีแก้มแดงอ่ะแหงแกงน้องอีกแล้ว <laughs> โดปจังน่ารักเจ้าหมาปอม ต่อไปนะคะกล่องที่เท่าไหร่ละ5กล่องที่5 1 2 3ได้ชื่อ <laughs> น่ารักใส่แว่น ได้ชื่อ เด็กซนดูสิน่ารัก <laughs> น่ารักจัง ได้ชื่อ น่ารัก <laughs> ใส่แว่นด้วยดูสิ ใส่แว่นแล้วดูซนกว่าเดิม น่ารักน้องได้ น้องได้ เหมือนเราจะเดาถูกเกือบหมดเลยหรือเปล่าไม่หมดไม่ถูก ไอโย <laughs> มาค่ะกล่องสุดท้ายเกนทาโร่1 2 3ยัง เกนทาโร่ เกนทาโร่น่ารักจัง เกนทาโร่ค่ะเย้ <laughs> เกนทาโร่ น่ารักดูทรงผม <laughs> ทรงผมแบนๆหน่อยน่ารัก เย่ นั่นนี่ก็คือโมจิโคโรลินกล่องที่2ชิบุย่าชินจูกุค่ะ โอเคค่ะต่อไปก็จะเป็นกล่องที่3นะคะกล่องสุดท้ายจะเป็นกล่อง โอซาก้านาโกย่าค่ะ มาแกะกล่อง นี่ มันมี6กล่องเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเปิดกล่องที่3รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนี่เกนทาโร่เด่นมาก <laughs> งั้นเรามาเริ่มจากเราเดาลำดับการออกกันเลยดีกว่า เอาจริงๆอ่ะ อยากให้จูชิออกมาเป็นคนแรก งั้นเราเดาว่าคนแรกที่จะออกคือจูชิ แล้วก็ ลุงเลละกัน เพราะว่าเรามีดวงกับบัสเตอร์โบรดังนั้น ก็น่าจะมีดวงกับลุงเลด้วยหรือเปล่า บ้านยามาดะเหมือนกัน <laughs> ก็ลุงเลน่าจะมาเป็นคนที่2 แล้วก็ ฮิโตยะซัง ฮิโตยะซัง แล้วก็ ซาซาระโรโช แล้วก็คูโคซัง งั้นเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ นะกล่องแรกนะคะ กล่องแรก เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ คูโคซังที่เราเดาเป็นคนสุดท้ายมาก่อนใครเลย <laughs> น่ารักจังดูสิ ดูผมข้างหน้าดูน้อยๆเนาะ หน้าผากกว้าง หน้าผากกว้าง นี่ค่ะ คูโคซัง <laughs> น่ารักจัง หน้าผากกว้าง น่ารักอะ่ะ ต่อไปคนที่สอง น่าจะเป็นน้องจูฉีเปล่า หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ฮิโตยะซัง ฮิโตยะซังค่ะ น้องจูฉีมาคนสุดท้ายแน่เลยแบบนี้ มา pattern นี้อะ แบบ นาโกย่ามาก่อน มาครบแล้วเหลือจูชิคนเดียว จูชิน่าจะมาเป็นคนสุดท้ายเป็น pattern อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ ฮิโตยะซัง น่ารักจังเลย <laughs> ฮิโตยะซัง กล่องที่สาม กล่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ น้องจูชิมาแล้ว จูชิ นาโกย่า นาโกย่ามาครบก่อนแฮะ ไม่มีสลับเลยรอบนี้ แล้วก็จะมีเป็นนาโกย่าแล้วก็โอซาก้า น้องจูชิ น้องจูชิครับ น่ารักจังเลยดูสิ โอ้ยผมปิดหน้าอีกแล้ว ซีรีส์ที่แล้วก็ผมปิดหน้า น่ารัก <laughs> น่ารักน้องจูชิ ผมแบน ผมแบน จัดก่อน จัดทรงให้น้อง จัง จูชิจังค่ะ น่ารัก <laughs> จากกล่องที่สี่ เข้าสู่โอซาก้าแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม โรโชเซนเซ โรโชเซนเซค่ะ รอบที่แล้วนี่ หน้าตาเหมือนจะโหดน้อยกว่านี้ เหมือน จาง รอบนี้เหมือนหน้าตาโหดกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ดูแบบแบนๆเนาะ แบนๆ เหมือนด้านข้างเนี่ยจะแบนๆไปหน่อย จัดทรงก่อน จัดทรงก่อนนะ จัดทรงก่อน โอเค จัดทรงแล้ว จัง <laughs> ก็ยังเบี้ยวอยู่ดี ต่อไปกล่องที่5ค่ะ 1 2 3 ชวิง ซาซาระ ซาซาระ <laughs> น่ารักจังเลย ซาซาระ ช่วงนี้รู้สึกเอ็นดูซาซาระเป็นพิเศษนะคะ เห็นซาซาระแล้วก็จะรู้สึกว่าน่ารักไปหมดเลย อู้แต่สีเสื้อสุดยอด แจ้งซาซาระ น่ารัก <laughs> ดูแก้มเลอะๆเนาะ เนี่ย แก้ม มันจะเลอะๆไปหน่อย แล้วก็ดูสีเสื้อสุดยอด จิตจัดจัดใจมาก น่ารักอะ <laughs> น่ารักมาก ต่อไปคนสุดท้ายลุงเล แปลกแปลกอันเนี้ย ผิดคาดแล้วเนี่ย คิดว่าลุงเลจะมาคนต้นๆ มาคนสุดท้ายเฉยเลย เอาละนะ 1 2 3 จ้าง นี่ค่ะลุงเล โอ้ยพ็อปเยอะอะ <laughs> มีหมวกอลังการมากเลย หมวกอลังการ น่ารัก แกะตรงไหนวะ นี่ค่ะลุงเล โอ้ยหมวกอลังการจริงๆนะ <laughs> น่ารัก เรียบร้อย ลำดับการออกก็ตามนี้เลยค่ะ ถูกบ้างไหมเนี่ย จำไม่ได้ด้วยว่าเดาใครไปบ้างอะแต่เหมือนจะ แทบไม่มีถูกเลย งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปจัดเรียงน้องๆกันก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ไปจัดเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็กะจะเรียงตามไม้อะค่ะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นไม้3เนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไม้2 แล้วก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มมั่ว ไม้1ก็ไม่ได้เรียงตามลำดับทีมแล้วก็เรียงตามใจตัวเอง แล้วก็เอาพี่สมาไว้ตรงกลาง <laughs> สำหรับโมจิโคโรลินซีรีส์นี้นะคะ เราชอบมากเลยน่ารักมาก ในบรรดานุยเนี่ย เราอะเป็นคนที่ชอบโมจิโคโรลินที่สุดอยู่แล้ว แล้วพอเห็นซีรีส์นี้ออกมาคือเราซื้อแบบ ทันที <laughs> แล้วซื้อทุกก้อนด้วย เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะมีให้ครบทุกคนเนาะ แบบเวลาวันเกิดเราก็จะได้ happy birthday ทุกคน <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วคือโดยเฉพาะเรียวจังคือเราถูกใจมาก น้องดูเป็นเจ้าก้อนต่อแตะดูสิน่ารักมากเลย นี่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 น้องเรียว ซีรีส์แรกสุดอะค่ะโมจิโคโรลินของน้องเรียว น้องจะดูแบบน่าเครียดมาก แต่ก็น่ารักก็แหละ มาซีรีส์นี้น้องดูหน้าตะมุตะมิเนาะ <laughs> ดูเป็นเด็กซนน่ารักมากเลย จริงๆแล้วคือเราถูกใจทุกคนมากเลย ก็สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี จะซื้อกี่คนหรือว่า จะซื้อใครบ้าง ซื้อแค่เมนตัวเองดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ เราขอแนะนำนะคะว่า ให้ซื้อค่ะ ซื้อทุกคนเลย เพราะว่าเอามาเรียงรวมกันแล้วเนี่ยมันน่ารักมากเลย แล้วก็ดูแล้วมีความสุข อยากพาไปเที่ยว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ เย้